ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการสภาท่าพระอาทิตย์นะครับเราจะมาสรุปแต่ว่าเราเพิ่งเข้าใจว่าทำไมท่านอาจารย์วีรพันธ์จะเสนอตัวไปช่วยกระทรวงการต่างประเทศช่วยกองทัพ ช่วยให้เป็นข้อมูลของ JBC วันนี้คงประจักษ์แล้วว่าวิธีคิดของอาจารย์ที่หาหลักฐานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหลักเขตแดนที่อยู่บนสันปันน้ำก็ดีเนี่ยมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ ด้วยใช้วิธี GPS ที่ลากเป็นเส้นตรงนะครับเข้าไปก็คงไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
วันนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าอาจารย์วีรพันธ์มีข้อเสนอที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับคือเรื่องแรกเลยนี่พวกเราคงจำกันได้ว่าเราเคยเรียกคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับซึ่งตอนนั้นผมเป็นเลขาธิการ
ครับ
สมาคมโบราณคดีแห่งประเทศไทยทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยก็เราก็ได้เริ่มการเรียกร้องเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยมีท่านอาจารย์ท่านสุพัฒน์ดิษกุลเนี่ยนะครับท่านก็เป็นนายกสมาคมหลักฐานที่เราเอามาใช้เรียกร้องเนี่ยนะก็คือภาพถ่ายภาพเดียวเนี่ยนะครับ
ภาพเดียวเท่านั้น
ภาพเดียวของ
ครับ
คุณพ่อของอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมนะครับท่านชื่ออาจารย์มานิตนะท่านเป็นนักโบราณคดีประจำกรมศิลปากร
ครับ ครับ
จากภาพถ่ายขาวดำรูปนั้นซึ่งมันแสดงตำแหน่งว่า ของอันนี้อยู่ตรงนี้เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเนี่ยนะทำให้เราสามารถเรียกร้องแล้วก็เกิดความชอบธรรมในการที่ต้องเอาของเนี่ยคืนกลับมาให้ประเทศไทยได้นะเพราะฉะนั้นในหลักการเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
ในวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสมัย สัก50 ปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับพวกเรานี่ที่เคยขึ้นไปบนเขาพระวิหารในสมัยที่อาจารย์กองแก้วเพิ่งจะอยู่ปีหนึ่งเนี่ยนะครับถ้ามีเพื่อนที่พูดถึงก็คือพี่สุคนนะฮะเป็นผู้บริหารระดับสูงของ การท่องเที่ยวด้วยครับแล้วก็มีอีกหลายคนเป็นศิลปิน
คืออาจารย์กองแก้วเนี่ยเห็นหลักฐานก็คือหลักเขตแดนไทยกัมพูชา
เป็นคนที่บันทึก
บันทึกไว้ด้วย
ครับเป็นคนบันทึกทั้งวันเวลาและบอกรายละเอียดหมดเลย
ตัวอักษรเลยว่ามีหลักเขตแดนอยู่บนสันปันน้ำ
ข้าไปเห็นยังไงใช่ครับ
ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อันนี้อาจารย์สมปองให้ข้อสรุปว่าบันทึกลักษณะนี้เนี่ยครับกระดาษนี่เหลืองแล้วนะเป็นของเก่าแล้วเนี่ยอันนี้เป็น historical record
ครับ
นะส่วนอาจารย์กองแก้วคือไปเรียกเป็น eye witness นะ living eye witness
คือเป็นคนเห็นด้วยตาเป็นพยานที่เห็นด้วยตา
เป็นคนเห็นด้วยตาครับแล้วก็เป็นคนบันทึกนะแล้วมีพยานอีกหลายคนที่เป็นตอนนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติมั่งอะไรกันมั่งอยู่ในมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยร่วมพบเห็นกันหลายคน
ครับ และจะช่วยได้ยังไงครับ
ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังตามอยู่คือตอนนั้นเนี่ยนะภาพการถ่ายภาพนี่ยังไม่ค่อยเป็นที่ popular ในกลุ่มพวกนักศึกษา
ครับ
เราก็ยังหวังว่าประชาชนที่ขึ้นไปในช่วงนั้นนะอาจจะมีใครสักท่านหนึ่งไปยืนอยู่ที่หลักนี้หรือใกล้ๆหลักนี้นะฮะ
หรือใกล้ๆแล้ว background ไม่เห็น
แล้วถ่ายภาพอะไรทำนองนั้นขอให้มีภาพหลักเขตเนี่ยนะครับอยู่ในภาพก็แล้วกันเนี่ยนะครับถ้าประชาชนท่านใดมีช่วยกันสื่อสารแล้วก็บอกต่อๆกันไปเนี่ยนะครับว่าถ้าพบที่แถวช่องบันไดหักเคยถ่ายภาพไว้เมื่อสัก50 ปี40 ปีอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติครับ
ครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่อยากจะได้จากท่านผู้ชมนะครับ
ขอร้องก่อน ครับ
ท่านอาจารย์ประโมทครับ
<coughs> ก่อนอื่นครับท่านอาจารย์พันเทพครับ ผมและคณะของผมรวมทั้งเครือข่ายทวงคืนแผ่นดินแม่เนี่ยต่อสู้กันมา3 ปีเต็มเนี่ยโดยคล้ายๆกับว่าโดดเดี่ยว แต่ในวันนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณท่านสนธิลิ้มทองกุลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เปิดประเด็นเรื่องนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านอย่างสูงที่สุดเลยครับและหวังว่าต่อไปนี้เนี่ยคง <coughs> ผมเองเนี่ยคง ไม่ต่อสู้โดยโดดเดี่ยวนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับก็น้ำตาไหล ว่าไอ้สิ่งที่เราทำทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยนะมันผลประโยชน์ของชาติแท้ๆนะครับแต่ว่าหลายคนก็นิ่งเฉยแบบที่ท่านอาจารย์วีรพันธ์พูดนะครับคือไม่เห็นความสำคัญทั้งที่ว่าเสียอะไรก็เสียได้นะครับอาจารย์พันเทพ แต่เสียแผ่นดินเนี่ยมันไม่สมควรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ ขอบคุณอย่างสูงท่านผู้ชมขอบคุณอย่างสูงต่อท่านสนธินะครับหวังว่า คงจะได้มา สนทนากันเรื่องนี้อีกนะครับในโอกาสข้างหน้าเพื่อ ที่แผ่นดินของประเทศไทยจะไม่กลายเป็นของเขมร
ครับ
ใช่ไหมครับขอบคุณมาก
ครับภาพสุดท้ายที่ผมจะเชิญชวนก็คือแผนที่ท่านอาจารย์วีรพันธ์ได้จัดทำไว้เพื่อเทียบ กับกรณีที่1:200,000 มาทับแผนที่ไทยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเทียบกับสันปันน้ำนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยท่านอาจารย์วีรพันธ์ได้ทำให้ดูนะครับบริเวณช่องบกถึงช่องสงำซึ่งแน่นอนนะครับว่า ถ้าอาจารย์ได้พูดถึงพื้นที่ทางทีมงานพร้อมไหมครับขึ้นพลาสมานะฮะก็พื้นที่สีแดงเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำเข้าไปนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้ฮะ ก็คือพื้นที่ฝั่งสีน้ำเงินข้างนอกนี่นะฮะคือของไทย ส่วนที่สีแดงเนี่ยคือฝั่งที่เขมรลุกเข้ามา นี่คือช่วงเดียวก็คือจาก ช่อง สงำถึงช่องบกถูกไหมครับ
ครับ
ช่องบกถึงช่องสงำซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะครับเฉพาะช่วงเดียวท่านอาจารย์วีรพันธ์ได้ไปวัดกรุณาวัดมาแล้วเนี่ยว่าประเทศไทยเสียเปรียบเฉพาะบริเวณนี้ประมาณ 130 ถึง 140 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 80,000-90,000 ไร่
ครับ
นะครับนี่แค่ช่วงเดียวแต่หนักกว่านั้นไปแล้ววันนี้ก็คือถ้าอาจารย์ประโมทไปเจอว่า
ครับ
มีการคิดหลัก GPS คือขีดเป็นเส้นตรง
ขีดเป็นเส้นตรง
ซึ่งบางพื้นที่รุกเข้าไปไม่ใช่แค่2กิโลเมตรแล้วมันกลายเป็น
12 กิโลเมตร
12.5 กิโลเมตรและจะมากกว่านั้นแน่นอน
ครับ จะมากกว่านั้น
ต้องมีมากกว่านั้นถ้าขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอนาคต ไม่ใช่อยู่ในมือของเพียงแค่ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นซึ่งเสี่ยงภัยแล้วในเวลาตอนนี้เผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักนะครับรุกต่อสู้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครือข่ายทวงคืนแผ่นดินแม่หรืออาจารย์วรรณวิภาหรือใครก็ตามแต่ว่าเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมสนทนากับเราในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ
พบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้พบกับคุณไพศาลพืชมงคลพลเรือโทประทีปชื่นอารมณ์และคุณมริรัตน์แก้วกาส่วนทั้งสองท่านคงจะมีโอกาสเรียนเชิญเข้ามาใน STV เป็นประจำนะครับในเรื่องของเขาพระวิหารอย่างต่อเนื่องกับเรื่องนี้นะครับจนกว่าเราจะทวงคืนแผ่นดินไทยได้สำเร็จนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ